เล่นเพลงคุณภาพสูงแบบ Hi-Res บนรถยังไงให้เต็มประสิทธิภาพ คลิปนี้ผมขนตัวเด็ดๆของทั้งวงการมาแนะนำคุณเลยครับ สวัสดีครับผมป๊อปจาก Humming Car Studio นะครับ คลิปนี้เอาใจคนรักคุณภาพเสียงแบบเน้นๆ ในรูปแบบของ Hi-Res Audio ครับ คือผมเชื่อว่าหลายๆคนน่ะต้องการคุณภาพเสียงที่ดีบนรถก็จะต้องเลือกเครื่องเสียงที่ดีด้วย แต่คุณรู้หรือไม่ว่าก่อนที่เครื่องเสียงคุณจะดีได้ คุณจะต้องเล่นไฟล์ที่มีคุณภาพเสียงดีก่อน เครื่องเสียงของคุณถึงจะได้ประสิทธิภาพแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย คลิปนี้ครับผมจะมาแนะนำเรื่องของการเล่น Hi-Res บนรถแบบละเอียดละเอียดแบบเน้นๆเลยว่าคุณต้องเชื่อมต่อยังไงนะครับทำความเข้าใจร่วมกันก่อนเพราะจะมีศัพท์ที่เราต้องพูดทั้งคลิปนี้นะครับในช่วงต้นแบบนี้เริ่มแรกครับคำว่า lossless กันก่อนนะครับ lossless คือเรื่องของคุณภาพระดับ CD ครับให้มองว่า CD คือพื้นฐานของเรื่องวันนี้นะครับแล้ว Hi-Res คือสิ่งที่มีคุณภาพมากกว่า CD ยกขึ้นมานะ และถ้าเกิดใครเคยผ่านการใช้คำ MP3 นะครับซึ่งเป็นไฟล์ขนาดเล็กที่คุณภาพเสียงเนี่ยถูกตัดทอนลงไป เราจะเรียกว่า lossy นะครับซึ่ง 3 สิ่งนี้มันจะเป็น 3 สิ่งที่จะต้องอยู่ควบคู่กับการเล่นเพลงของเรานะครับผม CD Quality ของเขานะครับอยู่ที่ 16 บิตที่ 44.1 กิโลเฮิรตซ์ตัวเลขนี้ถือว่าเป็นตัวเลข base พื้นฐานที่เราต้องคุ้นเคยกันนะครับถ้าเป็น Hi-Res เนี่ยให้เรามองที่ 24 บิต อย่างต่ำๆเลยที่นิยมมากสุดคือ 96 กิโลเฮิรตซ์หรือว่าสูงสุดไปอยู่ที่ 192 กิโลเฮิรตซ์ทีนี้ถ้าเกิดเป็น MP3 เนี่ย สมัยที่เราเล่นกันนะครับไฟล์หนึ่งมันประมาณ320 kbps มันเล็กมากๆนั่นหมายความว่า ไฟล์ยิ่งเล็กนะครับคุณภาพเสียงก็จะด้อยลงนะครับในปัจจุบันรูปแบบไฟล์ที่เป็นแบบ lossless หรือ Hi-Res เนี่ยครับจะมีตัวนิยมอยู่ในปัจจุบันก็คุ้นๆเลย WAV มาก่อนเลย WAV นะครับมีไฟล์ FLAC นะครับมี alac ในปัจจุบันนะครับของฝั่ง Apple แล้วก็มีไฟล์อย่างเช่น dsd ซึ่งเหล่านี้เป็นไฟล์คุณภาพสูง จะต้องผ่านมาจาก CD ที่เรามีหรือไปซื้อมาจากเว็บไซต์ขายไฟล์ Hi-Res ปัจจุบันการฟังเพลงจะง่ายขึ้นกว่านั้นนะครับ เพราะว่าเรามีสมาร์ทโฟนและมีแอปพลิเคชันบริการเพลงหลากหลายตัวมาก ที่นิยมนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ว่าแบบไหนอยู่ในกลุ่มของ Lossy หรือ Hi-Res เอาแบบ Lossy ก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือคุณภาพแบบไม่ได้เน้นมากนะครับ ไฟล์ขนาดเล็กฟังง่าย Spotify ครับ ขนาดถ้าเราจ่ายเป็นพรีเมียมแล้วนะครับ เราก็ยังได้เป็นแค่ Lossy ครับ เราจ่ายพรีเมียมให้กับ YouTube Music ก็เป็น Lossy เช่นกันนะครับ อย่าง JOOX เนี่ยถ้าเราทำเป็น VIP เนี่ยคุณภาพสูงสุดที่เป็น Hi-Fi เนี่ยเราก็เลือกได้แค่เป็น Lossless นะครับ แต่ถ้าเกิดเราข้ามไปที่ Apple Music นะครับ ปัจจุบันเนี่ยสามารถเป็นทั้ง Lossless Hi-Res Lossless ไปแล้วนะครับ แล้วก็ไปสุดท้ายอยู่ที่ Tidal นะครับที่เป็นทั้ง Master เป็น MQA ซึ่งเป็นไฟล์คุณภาพสูงมากกว่าครับ รูปแบบการเชื่อมต่อบนรถก็มีส่วนสำคัญในการที่เราจะสามารถเล่นไฟล์คุณภาพสูงได้ คือต่อให้เรามีไฟล์ที่ดีแล้วนะครับ รูปแบบที่ดี แต่ถ้าเราเชื่อมต่อไม่ถูก คุณภาพของความเป็น Hi-Res ก็จะได้ไม่ครบ เอาง่ายๆครับ ผมจะไปทีละส่วนนะ ถ้าเรามี USB thumb drive นะครับ Head Unit ของคุณก็ต้อง support ไฟล์เหล่านั้นด้วยนะครับ 2 ก็คือ Head Unit หลายตัวรองรับในส่วนของ iPod Mode ในการเชื่อมต่อ USB นะครับ เข้าไปปุ๊บเราเล่นเพลง ต่อให้ผมเล่น Tidal ต่อให้ผมเล่น Apple Music ที่เป็น Hi-Res Lossless ก็แล้วแต่นะครับ แต่รูปแบบของการใช้ iPod Mode ก็รองรับแค่ Lossless เท่านั้น CarPlay เองนะครับ ถ้าเกิดเราดูในเรื่องของสเปคเลย CarPlay ถ้าเป็นต่อสายนะ จะรองรับเป็น Lossless นะครับ แต่ถ้าเกิดใครใช้เป็น Wireless CarPlay นี่ก็ไม่ถึง Lossless แล้วนะครับ ถัดมาคือบางคนใช้แบบง่ายๆเลย ต่อหางหนูจากLightning to 3.5 ออกจากจอวิทยุ Android C to 3.5 ก็เหมือนกันนะครับ ออกมาปุ๊บเข้า AUX ของรถยนต์กลุ่มเหล่านี้ก็จะเป็นแค่ lossless เท่าเช่นกันนะครับ สุดท้ายต่อมาคือเรื่องของ Bluetooth อันนี้ Bluetooth ผมจะช้าๆหน่อยนะครับ หลายๆคนนิยมใช้ Bluetooth เพราะมันง่ายสะดวก แต่ Bluetooth ไม่มีตัวไหนเลยที่เป็น Hi-Res แบบเต็มประสิทธิภาพ ส่วนใหญ่เป็น lossy ทั้งนั้นนะครับ ซึ่งถ้าพื้นฐานนะ ถ้าใครใช้ iPhone เนี่ย หมดสิทธิ์ทุกรูปแบบ เพราะว่า codec ของ Bluetooth iPhone เป็นแค่ AAC ซึ่งคุณภาพเล็กมากนะครับ ปัจจุบันนะครับจะมี SBC อันนี้ก็ถือว่าไม่โดดเด่นเท่าไหร่นะครับ แต่ฝั่ง Android จะมีโอกาสมากกว่า เพราะรองรับ codec อย่าง aptX HD หรือล่าสุดที่เรานิยมกันคือ LDAC นะครับ ก็คือเรียกว่าเป็น Hi-Res ในการเชื่อมต่อ Bluetooth แต่ก็ยังไม่ได้เต็มประสิทธิภาพเท่าการต่อสายนะครับ ทีนี้เรื่องของการต่อสายเองเนี่ย ปัจจุบันมีรูปแบบใหม่ครับ จริงๆ ในวงการเครื่องบ้านหรือคือวงการหูฟังคุ้นเคยนะครับ คือ USB Audio นะครับ แต่บนรถยนต์เนี่ยหลายๆ คนไม่รู้ว่ามีรองรับเช่นกัน ซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้เราจะแนะนำให้ชมเลยครับ สุดท้ายคือเรื่องของการใช้ DAC แบบนี้ บางคนก็นิยมแบบนี้ครับ เอา DAC มาใช้บนหูฟังแล้วก็มาต่อบนรถ ซึ่ง DAC เนี่ยเราเชื่อมต่อในรูปแบบของ Optical ได้ เพราะว่า DSP ตรงนี้จะมีหลายตัวที่รองรับ Optical ที่เป็น 24 บิตทับ 192 กิโลเฮิรตซ์เข้าใจการเชื่อมต่อการเล่นแล้ว เดี๋ยวนี้เราไปดูเครื่องเสียงตรงนี้ครับว่าแบบไหนรองรับ Hi-Res กันบ้างครับ เริ่มต้นที่แบรนด์ Alpine ครับ แบรนด์ High End ขวัญใจของนักเล่นเครื่องเสียงมาอย่างยาวนานครับ Alpine เนี่ยมี Hi-Res หลากหลายรุ่นมาก ๆ ครับ รุ่นท็อปสุดนะครับ แบบพรีเมียมที่สุดในตลาดแบบ super high-end คือ Alpine F1 Status ครับ ทั้งเซตเนี่ยหลักล้านนะครับ 32 บิตที่ 384 กิโลเฮิรตซ์และเป็น system ทั้งหมดเลยมี DAC ที่ทำร่วมกับ AK มี DSP มี amp เชื่อมต่อแบบ balance เข้าลำโพงทั้งเซตเนี่ยแบบนี้เป็นล้านเลยครับ ซึ่งแบบว่าโอกาสคนเล่นน้อยมากครับ แต่ว่าวันนี้ครับเขามีซีรีส์ใหม่ล่าสุดตรงนี้เลยครับ Alpine Status ไม่มี F1 นะครับ เรียกว่าย่อนะครับ ความเป็น DNA ทุกสิ่งอย่างหน้าตาคล้ายๆกันนะครับ ถอดรหัสความคุณภาพเสียงลงมาในราคาที่จับต้องได้อย่างง่ายยิ่งขึ้นนะครับ อย่างตรงนี้ครับ รองรับ Hi-Res ระดับ 24 บิตที่ 192 กิโลเฮิรตซ์จริงๆ ทั้งซีรีส์เนี่ยมีทั้ง amp มี DSP มีลำโพงด้วย แต่ว่าผมขอนำแค่ส่วนเครื่องเล่นกับ DSP ก่อนนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ตัว Head Unit ก่อนครับ ผมขอว่ากันหนักมากนะครับ ตัวนี้ครับ HDS 990 อันนี้เรียกว่าเป็น Add in หรือ Add on ก็ได้ครับ คอนเซปต์การเอาไปใช้นะครับ ก็คือเราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนวิทยุเดิมนะครับ รถคันไหนเปลี่ยนไม่ได้ไม่ต้องเปลี่ยนมันนะครับ แต่เอา Alpine ตัวนี้ไปเชื่อมต่อในระบบเครื่องเสียงครับ ก็คือตัวนี้สามารถซ่อนได้นะครับ และตัวนี้คือหน้าปัดควบคุมไปหาตำแหน่งติดตั้งต่างๆนะครับ และเรายังสามารถเอาสัญญาณเสียงของวิทยุเดิมมาผ่านเขาได้ทาง High Level หรือ RCA ก็ได้นะครับ ซึ่งข้อดีคือถ้าเราใช้แผนที่ใช้โทรศัพท์ของการฟังเครื่องเสียงเดิมนะครับ แต่เราสามารถเลือกเล่นไฟล์คุณภาพเสียงแบบ Hi-Res แบบสุดยอดเนี่ยออกเข้ากับเครื่องเสียงของเราได้ง่ายด้วยครับ เครื่องนี้ครับรองรับการเล่น Hi-Res หลากหลายรูปแบบมากๆครับ ทั้งเรื่องของ USB Flash Drive ถือว่าพื้นฐานมากนี่ครับง่ายๆพื้นฐานเลยนะครับ เสียบเข้าไปมีช่องเสียบอยู่เยอะมากครับ ทั้งข้างหน้าข้างหลัง รองรับไฟล์ Hi-Res ทุกรูปแบบครับ ทั้ง dsd ไฟล์ FLAC ไฟล์ Wave นะครับ และเกิดใครอยากจะเชื่อมต่อทางบลูทูธเขาก็รองรับ codec ที่เรียกว่าทั้ง LDAC aptX HD ก็รองรับและรูปแบบใหม่ล่าสุดคือ USB Audio ครับ อาจจะไม่ได้ใหม่สำหรับคนเล่นเครื่องบ้านหรือ พวกอุปกรณ์พกพาครับ แต่ว่ารถยนต์ถือว่าใหม่นะ เพราะว่าไม่มีตัวไหนรองรับรูปแบบนี้มาก่อนในเครื่องเสียงติดรถยนต์นะครับอ่ะนี่ดูเรื่องของชุดสายกันก่อนครับ จะได้เข้าใจว่ารูปแบบการเชื่อมต่อแบบ USB Audio มันเป็นยังไงอ่ะอันนี้เป็น Lightning พื้นฐานนะครับที่มากับกล่อง iPhone เราแล้วกันนะครับ เราเอาไปเสียบเข้า Head Unit นะครับแบบนี้เรียกว่าการใช้งานแบบธรรมดาพื้นฐานนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเป็น USB Audio หรือ USB DAC นะครับ รูปแบบต้องใช้แบบนี้นะครับ Lightning และด้านหลังนี่เป็น USB แบบตัวเมียนะครับ มี 2 แบบของ Apple นะครับ แบบที่มีช่องชาร์จด้วยนะครับ แบบนี้ แล้วการใช้งานนะครับจะต้องมาที่สายคำว่า USB Audio นะครับ แล้วก็มาเสียบเข้าแบบนี้นะรูปแบบไม่เหมือนกันนะครับ และเราค่อยเสียบเข้าที่ iPhone ของเราแบบนี้ครับ ทีนี้ไม่ว่าเราจะเล่นแอปพลิเคชันไหนก็แล้วแต่นะครับ อย่างเช่นผมยกตัวอย่างนะครับ ผมเอาเป็น Apple Music แล้วกันนี่ครับ สังเกตด้านล่างนะครับ จะเขียนว่า USB DAC นะครับ เราก็สามารถที่จะเล่นเป็น Hi-Res ของไฟล์ใน Apple Music นี้ทั้งหมดไม่มีการผ่านนะครับ พุทออกไปเลย เรียกว่าเป็นการเล่น Hi-Res แบบเต็มประสิทธิภาพผ่านจากเครื่องเสียง Alpine ตัวนี้ครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากไปสุดกว่านั้นเขามีคู่ขวัญกันในซีรีส์ครับ ก็คือตัวนี้ครับ DSP สุดยอดของ Alpine ในปีนี้ HDP D90 ครับนี่เป็น DSP ระดับ Hi-Res เลยครับ คืออะไรที่ผ่าน cert ของ Hi-Res จะมีโลโก้ Hi-Res อยู่ที่หน้ากล่องแบบนี้ด้วยนะครับนี่พวกนี้มีทั้งคู่ไหมนี่ก็มีเห็นไหมนะครับตัวนี้คือคัดเกรดคุณภาพแบบสุดยอดมาก ๆ เพื่อให้รองรับ 24 บิตที่ 192 จากตัวนี้เข้ามาเลย คอนเซปต์นะครับ เชื่อมต่อออกมาด้วย optical เข้าไปปุ๊บนะครับ แล้วก็การทำงานจะไม่มีคำว่าเหลื่อมเลยครับ ข้อมูลดิจิตอลของคุณจะสมบูรณ์แบบมาโผล่ที่นี่ปึ้ง นะครับแล้วเป็นแอมในตัวขับลำโพงเลยนะครับเรียกว่าเป็นลำโพง Hi-Res ก็สามารถเล่น Hi-Res แบบครบ loop แบบไม่มีคำว่าสูญเสียในแง่ของการเชื่อมต่อไม่ต้องแปลงเข้าแปลงออกนะครับตัวนี้มีแอมในตัว 12 Channel นะครับ 50 วัตต์คูณ 8 และ 80 วัตต์คูณ 4 นะครับคุณสามารถเอาไปเล่นในคอนเซปต์ของการแยกชิ้น 3 ทางหน้า 3 ทางหลังจะเล่น quad amp เล่นยังไงก็ได้ครับ เพราะมันมี Channel เยอะมาก รวมถึงสามารถเชื่อมต่อแอมเพิ่มเติมก็ได้นะครับ เพราะว่าในซีรีส์นี้จริงๆ ยังมี power amp เชื่อมต่อด้วย เพื่อให้ได้เสียงที่มีคุณภาพมากยิ่งกว่าตัวนี้เพียวๆ เพราะไงแอมแยกไงก็ดีกว่านะครับ นอกจากนี้นะครับถ้าเกิดใครไม่ได้ใช้ตัวนี้นะครับแต่อยากใช้ชิ้นนี้บนรถก็สามารถทำได้นะ เพราะรูปแบบเขาคือ DSP amp คุณสามารถเชื่อมต่อได้หลากหลายรูปแบบทั้ง High Level In นะครับ RCA In มี Optical มี Coaxial นะครับ มี Bluetooth ด้วยนะครับ เรียกว่าให้คุณภาพเสียงแบบ Hi-Res เต็มเหนียวมาก ๆ นี่คือเซตของซีรีส์ของ Alpine Status 24 บิตทับ 192 กิโลเฮิรตซ์ครับ อีก 3 รุ่นของ Alpine ที่รองรับ Hi-Res ในรูปแบบที่มีหน้าจอนะครับ ในปีนี้ถือว่าโดดเด่นมากคือ 3 รุ่นนี้ครับ 11 นิ้ว 9 นิ้ว และก็ 7 นิ้วนะครับ ความโดดเด่นคือทั้ง 3 รุ่นนี้สเปคฟีเจอร์คุณภาพเท่ากันเป๊ะต่างกันแค่ขนาดจอเท่านั้นนะครับ เริ่มต้นเลยครับ ถ้าจะเล่น Hi-Res บน Alpine นะครับ ตัวนี้สามารถรองรับที่เป็น Flash Drive อย่างนี้ครับ เข้าไปนะครับ เล่นไฟล์เป็น WAV กับไฟล์ FLAC นะครับ แบบนี้ครับ ค้นหาเล่นได้เลยนะครับ ผมลองทดสอบดูครับ นี่ เป็น BG นะครับ ก็จะมีโลโก้ Hi-Res ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ถ้าอันไหนเล่น Hi-Res ได้ อันนี้แบบพื้นฐานนะ ส่วนที่ 2 ก็คือความสามารถใหม่ครับ อันนี้เรียกว่าเพิ่งออกสดๆ ร้อนๆ เลยครับ นี่คือฟังก์ชันใหม่ล่าสุดของ Alpine ที่ชื่อว่า Tidal Connect เลยนะครับผม ก็คือ เครื่องนี้มีแอปพลิเคชันของ Tidal มาเลย เพียงแค่เราป้อนอินเทอร์เน็ตเข้าไปเท่านั้น เราสามารถกดเข้าไปนะครับ เราเล่นไฟล์ที่อยู่ใน Account ของเราในส่วนของ Tidal ได้เลยนะครับผม นี่คือข้อมูลของเรานะครับที่เป็น Account เราสามารถกดเข้าดู Favorite Album ได้เลยนะครับ นี่คือ Data ที่มาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ และเราสามารถกดเข้าไปรองรับคุณภาพเสียงแบบ Master และก็ MQA แบบนี้ครับ กดมาปุ๊บ นี่ครับ ด้านล่างครับ Master MQA ครับ เรียกว่าให้คุณภาพเสียงของ Tidal ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมาก ซึ่งแตกต่างนะครับจากการเชื่อมต่อในรูปแบบที่ชื่อว่า CarPlay อันนี้ผมต่อให้ดูคร่าวๆนะ CarPlay จะไม่รองรับ Hi-Res จะเป็นแค่ Lossless จำได้ใช่ไหมครับ ต่อให้เราเชื่อมต่อแล้วนะครับ แล้วเราใช้ Tidal เหมือนกัน คุณภาพเสียงนะครับหรือรายละเอียดเสียงที่ออกมาก็จะแตกต่างเช่นกันนะครับผมต่อให้ดูครับ อันนี้คือ CarPlay นะครับนี่ อันนี้มี Tidal นะครับ อันนี้เรียกว่า Tidal พื้นฐานแล้วกัน รถยนต์ทุกคันมี CarPlay ก็รองรับรูปแบบนี้ แต่นี่คือ Hi-Res ในรูปแบบใหม่ที่เรียกว่า Tidal Connect พิเศษของ Alpine ในปีนี้ครับ เครื่องนี้รองรับ 24 บิตที่ 96 กิโลเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็รองรับในส่วนของการใช้บลูทูธในรูปแบบของ LDAC ด้วยนะครับ ถ้าใครใช้ Android อยู่สามารถเชื่อมต่อรูปแบบ LDAC ได้ แต่ถ้าเกิดใครใช้ iPhone ก็หมดสิทธิ์ครับ เพราะ codec ของ iPhone มีแค่ AAC ตัวนี้มีกำลังขับในตัว 25 วัตต์คูณ 4 และมี Pre out แต่ไม่มี Optical out นะครับ สามารถเชื่อมต่อกับ Power Amp ในรองรับรูปแบบของ Hi-Res เข้าสู่ลำโพงได้เลยครับ Alpine ยังมี 2 รุ่นนะครับที่รองรับส่วนของ Hi-Res ที่เป็นรูปแบบ Add-in ในราคาที่จับต้องได้ง่ายครับ UTX M08S กับ UTX M06 2 ตัวนี้ลักษณะคล้ายๆกันคือมีหน้าจอขนาดเล็กนะครับและมีตัวเครื่องเล่นที่สามารถซ่อนได้เล่นไฟล์ Hi-Res ได้ทั้งคู่แต่ความโดดเด่นของ M08S ก็คือรองรับไฟล์ DSD นะครับมีบลูทูธเข้าไปและยังมี Optical Out ครับคุณสามารถเล่นทุกซอสนะครับรวมถึง High Level ที่ in เข้ามาจากวิทยุพื้นฐานเข้ามาเนี่ยสามารถออกเข้าสู่ DSP Amp เพื่อเพิ่มคุณภาพเสียงได้แต่ถ้าเกิดเป็น M06 จะเป็นลักษณะการเชื่อมต่อผ่านทาง RCA ครับผมแบรนด์ Kenwood กันบ้างนะครับผมนี่คือ Head Unit รุ่นท็อปสุดของเขาขนาด 10.1 นิ้ว DMX 9720XS และรองรับไฟล์ Hi-Res ระดับ 24 บิตทับ 192 กิโลเฮิรตซ์และไฮไลท์คือเขารองรับการเล่นไฟล์ DSD ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นเดียวที่รองรับของ Kenwood นะ จริงๆ จะมีซีรีส์ 8 อีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่า DMX นะครับ กับ DDX เหมือนกันเลย 8020S นะครับ ความแตกต่างของ 2 รุ่นนั้นคือเป็นจอ 7 นิ้ว รุ่นหนึ่งใส่ DVD หรือ CD ได้ใครยังชอบเล่น CD อยู่ก็แนะนำรุ่นตัวนั้นนะครับแต่รุ่นหนึ่งคือเล่นใส่ CD ไม่ได้ ความแตกต่างคือ 2 รุ่นนั้นจะไม่สามารถรองรับ DSD ครับแค่นี้ครับ มาดูตัวนี้เป็นตัวหลักแล้วกันเพราะถือว่าใกล้เคียงกันนะครับ มาดูการเล่นไฟล์กันบ้างนะครับนี่คือไฟล์ thumb drive ที่ใส่เข้าไปนะครับ ผมจะลองไปทีละไฟล์อย่าง format wave ก่อนนี่ wave นะครับ กดปุ๊บนะครับ อันนี้บอกนะครับ WAV wave 44.1 กิโลเฮิรตซ์ที่ 24 บิตนะครับ ลองอันต่อไปครับที่เป็นไฟล์ FLAC กันบ้างไฟล์ FLAC BG อันนี้ กดเข้าไปครับ ก็จะบอกเลยครับว่าเป็น FLAC นะครับ 96 กิโลเฮิรตซ์ที่ 24 บิตนะครับแต่ถ้าเกิดใครชื่นชอบการใช้ไฟล์ DSD นะครับ ก็สามารถใช้งานได้เช่นกัน ลองดูครับ กดปุ๊บ นี่ครับ DSF 2.8 เมกะเฮิรตซ์ครับ ตัวนี้เนี่ยรองรับไฟล์รูปแบบของ USB ในรูปแบบที่ Hi-Res ครบถ้วนจริง ๆ ครับ เพียงแต่ว่าตัวนี้นะครับจะไม่รองรับการใช้งาน iPhone ในรูปแบบที่เป็น USB Audio ก็คือยังรองรับเป็นแค่ lossless ที่ผ่าน CarPlay เท่านั้นหรือเป็น iPod Mode คุณก็สามารถเล่นเป็น lossless เข้าไป เพราะฉะนั้นการเล่น Hi-Res บนจอ Kenwood นะครับก็คือจะต้องใช้ผ่าน Thumb Drive เป็นหลักเท่านั้นในทั้ง 3 รุ่นนี้ก็เป็นหลักการเดียวกันครับผม Pioneer จะมีรุ่นที่รองรับ Hi-Res อยู่ 3 รุ่นนะครับ เป็น 9 นิ้วอยู่ 2 ตัวและ 7 นิ้วอยู่ 1 ตัว ตรงนี้ที่คุณเห็นเลยครับ เป็น DMH ตัว ZS กับ ZF นะครับ 9 9350 BT การเอาไปใช้ง่ายๆครับ ขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นจอแบบเน้นแบบจอ floating หรือเป็นจอแบบ fix นะครับ และรุ่น 7 นิ้วครับ Z6350 ฟีเจอร์ทั้งหมดจะเท่ากันนะครับ การรองรับ Hi-Res จะอยู่ในรูปแบบของการเล่นไฟล์ Thumb Drive เช่นกัน ก็คือเรื่องของการเล่นไฟล์ dsd ไฟล์ FLAC ไฟล์ Wave เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับ ตรงนี้เขาจะบอกครับ อย่างตอนนี้เล่นไฟล์ Wave อยู่นะครับเล็กๆเนี่ย 48 นะครับที่48 กิโลเฮิรตซ์ที่ 16 บิตนะครับเดี๋ยวผมจะลองค้นหาดูนะครับ ผมจะลองเข้าไปที่ไฟล์นะครับไฟล์ มีนอราโจนอันนี้เป็น DFF นะครับ ก็กดปุ๊บ นะครับ ชึบ นะจะบอกข้างล่างครับ ตรงนี้ครับ รหัสเป็น Hi-Res ขึ้นมาทันทีครับ เป็น dsd 64 นะครับ 2.8 เมกะเฮิรตซ์ที่ 1 บิตด้วยนะครับ ทับ 1 บิตนะครับ แบบนี้เลยลองไป format อื่นดูบ้าง นะครับ รูปแบบของ Pioneer จะเป็นการใช้ thumb drive แบบนี้เลยครับ back ก่อน นะครับ แล้วก็ไปที่ BG เพราะเป็นไฟล์ FLAC กดปุ๊บ นี่ครับ ก็จะเปลี่ยนเป็น FLAC FLAC ครับ 96 กิโลเฮิรตซ์24 บิต เป็น Hi-Res ก็คือจะมีโลโก้ Hi-Res ขึ้นมาด้วยครับ Pioneer เองจะรองรับการเล่น Hi-Res ในรูปแบบของ USB Thumb Drive เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดเราใช้เป็นพวกอย่าง Bluetooth ldac จะไม่มีนะครับ รวมไปถึงไม่รองรับส่วนของ USB Audio แต่คุณสามารถใช้ตัวนี้นะครับ เชื่อมต่อในรูปแบบของ iPod Mode ก็จะรองรับในส่วนของ Lossless เท่านั้นเช่นกันครับผม สุดท้ายคือเรื่องของจอ Android กันบ้างนะครับ ถือว่าไม่มีในคลิปนี้ไม่ได้เลย เพราะว่าเป็น Head Unit พื้นฐานของใครหลาย ๆ คน เพียงแต่ว่าจอ Android เนี่ยจะไม่ได้อยู่ในกลุ่มของการรองรับไฟล์ Hi-Res เพราะไม่มีข้อมูลสเปคชิป CPU DAC ไม่มีการบอกนะ เพียงแต่ว่าเขาสามารถลงแอปพลิเคชันต่างๆ ลงไปได้คือ ถึงแม้เราจะไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆ มาเพื่อรองรับในการอ่านไฟล์สกุลของ Hi-Res อย่างพวกไฟล์ FLAC ไฟล์ Wave ไฟล์ dsd แต่มันก็ไม่หมายความว่าตัวเครื่องนี้จะถอดรหัสคุณภาพของ Hi-Res ได้เต็มประสิทธิภาพเพราะมีเรื่องของชิปอุปกรณ์ด้วย รวมถึงนะครับ เราลงพวกแอปพลิเคชันอย่าง Apple Music เนี่ยถึงแม้เขาจะลงไปได้เช่นกันนะครับแบบนี้สามารถลงไปได้นะครับ เล่นไฟล์ที่เป็น Hi-Res ได้นะครับ หรือจะเป็นเรื่องของตัว Tidal นะครับ ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดลงไปได้เช่นกันอย่างนี้Tidal ลองเปิดนะครับนี่ นะครับรองรับคุณภาพแบบการเล่น Master นะครับ เพียงแต่ว่ารูปแบบตัวนี้นะครับ ผมอยากจะให้เราลองนึกตาม DAP แล้วกันนะครับ ปัจจุบัน DAP หลายตัวนะครับ ก็คือจะเป็นระบบ Android แล้วนะครับ จะมีตั้งแต่ราคาถูกเป็นยันราคาแพง เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับ การจะได้คุณภาพเสียงที่ดีเนี่ย ปัจจุบันจอ Android ก็จะมีการเชื่อมต่อเป็นแบบ Optical Out นะครับ รูปแบบก็คือในเมื่อเขาอ่านได้แต่คุณภาพไม่ดี เขาก็เลยส่งสัญญาณเป็นดิจิตอลออกไปหาในส่วนของ DSP amp เพื่อสร้างคุณภาพเสียงที่มากขึ้น เพราะฉะนั้นตรงนี้ขึ้นอยู่กับตัวอุปกรณ์เครื่องเล่นและแต่คุณภาพเสียงจะไปอยู่ที่ตัว DSP amp ที่เราจะไปคุยกันต่อจากนี้ครับผม หมวดนี้กันบ้างนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากเปลี่ยนเครื่องเสียงติดรถยนต์อยากได้คุณภาพเสียงที่ดีขึ้นจะต้องเข้าสู่เรื่องของการใช้ DSP หรือ DSP Amp ในระบบ เราจะเริ่มต้นกันที่แบรนด์ Helix กันก่อนนะครับ เป็นแบรนด์ที่ผมค่อนข้างชื่นชอบมากเพราะเขามีสิ่งหนึ่งที่ไม่มีใครเหมือนคือสิ่งนี้ครับ นี่คืออุปกรณ์เสริมของเขานะครับ มีหลากหลายรุ่นนะครับที่รองรับ เรียกง่ายครับ USB Audio Interface ครับ นี่คือรูปแบบของการเพิ่ม USB DAC โดยตรงเข้าสู่ DSP หรือ DSP Amp ของเขาเลยนี่ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับแบบนี้นะครับ รองรับที่ 32 บิตที่ 192 กิโลเฮิรตซ์เลยนะครับนี่อุปกรณ์ตัวนี้นะครับจะทำการเสียบลงไปในแผงของ DSP หรือ DSP Amp และเพิ่มความสามารถทางด้านนี้ครับ เป็นรูปแบบ USB นะครับเข้าไปรองรับ 32 บิตที่ 192 กิโลเฮิรตซ์ครับ ปลายสายของเราคือ USB แบบนี้ เอาไว้ทำอะไรครับ เอาไว้เชื่อมต่อเป็น USB Audio จากสมาร์ทโฟนนี่ครับ เราเชื่อมต่อเลย อันนี้ผมผ่านจาก Lightning นะครับ หรือถ้าเกิดใครเป็น Android ก็เป็น OTG ได้ พอเสียบอย่างนี้ปั๊บนะครับ เราก็เสียบเข้ากับสมาร์ทโฟนเราได้เลยแบบนี้ ทีนี้ครับ การเล่น Hi-Res ในรูปแบบของ Streaming ต่างๆ อย่าง Tidal หรือ Apple Music ต่างๆ หรือไฟล์ที่จะเป็นการเล่นแบบพวก On Gear อย่างเงี้ยแล้วใส่ DSD จะเป็น Hi-Res วิ่งตรงผ่านไปเลยครับ ไม่ผ่าน iPhone ด้วยผ่านสายตรงนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเข้าสู่ DSP Amp ของเขาได้เลย ไม่ใช่ผ่านวิทยุนะ เพราะถ้าเกิดวิทยุมันก็ต้องแปลงไปแปลงมาคุณภาพเสีย แต่แบบนี้ Hi-Res ตรงเข้า DSP และเข้าสู่ระบบเครื่องเสียงของเราครับ ตัวท็อปกันเลยครับในกลุ่มของ DSP ก่อนครับ นี่คือ DSP Ultra ครับ เป็นตัวท็อปเกรดพรีเมียมที่สุดนะครับ ตัวนี้ใช้พลังการประมวลผลที่สูงมากๆ ใช้แบบ Twin DSP ใช้ 2 ตัวในการควบคุมรวมถึงนะครับเขามีชิปเสียงทั้งขาเข้าขาออกกันคนละตัว เพื่อให้เราได้คุณภาพเสียงที่ดีเยี่ยมนะครับ ขา Input ของตัวนี้นะครับก็คือเป็น DSP สร้างคุณภาพเสียงสูงๆเนี่ยก็คือสามารถเชื่อมต่อกับวิทยุเดิมผ่านในส่วนของ High Level In นะครับ RCA In หรือถ้าเกิดใครมีส่วนของการใช้ DAC ก็สามารถต่อเป็น Optical หรือ Coaxial เข้ามาได้ ส่วนขา out ของเขานะครับในการเชื่อมต่อกับ Power Amp มีทั้งหมดอยู่ 12 Channel ซึ่งคุณสามารถไปสร้าง System ขนาดใหญ่ เพื่อให้ได้คุณภาพเสียงที่ดีเยี่ยมได้เลยจากตัวท็อปของเขาตัวนี้ครับ ถ้าใครเป็น system ขนาดเล็กลงมานะครับ ใช้ต้องการแค่ 10 Channel ตัวนี้เขาจะมีตัว DSP Pro Mark 3 นะครับ รุ่นที่ 3 แล้วกันนะครับยังคงใช้ Twin DSP หน่วยประมวลผลแบบ 2 หัวเช่นกันนะครับ และมีขาชิปเสียงเนี่ยขาเข้าขาออกที่แยกจากกัน และรองรับในส่วนของตัว USB Audio Input นะครับ ขา Input นะครับ พื้นฐานเลย High Level In นะครับ RCA In Optical Coaxial แต่ขา Out ของเขาคือ 10 Channel นะครับผม รุ่นต่อมานะครับ ถ้าเกิดใครใช้ 8 Channel เข้าหาแอมนะครับ จะมี DSP .3S นะครับ ทีนี้สเปคจะเริ่มห่างจากตัวบนๆแล้ว เพราะว่าเป็นตัวหน่วยประมวลผลเนี่ยใช้แค่เป็นตัวซิงเกิลนะครับ แล้วก็ชิปเสียงเนี่ยจะมีแค่ตัวเดียวนะครับ แต่ก็ยังรองรับในส่วนของ USB Audio Input อยู่นะครับ เชื่อมต่อกับวิทยุเดิมผ่าน High Level In นะครับ RCA Optical Coaxial ได้ แต่ขา out ของเขาจะรองรับแค่ 8 Channel เท่านั้นครับผม ตัวเล็กสุดท้ายนะครับของกลุ่ม DSP ของเขาคือ DSP Mini Mark 2 ครับ ขา in มี High Level 5 แต่ขา out ของเขาต่อแอมได้ 6 Channel ตัวนี้เนี่ยก็คือเหมือนเป็นตัวเริ่มต้นเลยครับ เป็น Single DSP นะครับ มีชิปตัวหน่วยประมวลผลเสียง 1 ตัวนะครับ ยังคงรองรับ USB Audio In นะ มี High Level In มี Optical In ถ้าเกิดใครใช้แอมแค่ 6 Channel ตัวนี้ก็ถือว่าเพียงพอแล้วครับ ในกลุ่มของ DSP Amp นะครับ ถือว่าเป็นสินค้าไฮไลท์ในหลาย ๆ ปีที่ผ่านมา เพราะว่าเราสามารถจบด้วยตัวเดียว คุณสามารถเชื่อมต่อกับวิทยุเดิม และสร้างคุณภาพเสียงใหม่ และมีแอมขับในตัวไม่ต้องเพิ่มอุปกรณ์หลากหลายชิ้นนะครับ ของเขาคือรุ่น P6 DSP Mark 2 ครับ ตัวนี้มีแอมในตัว 6 ช่องสัญญาณนะครับกำลังขับต่อช่องคือ 120 วัตต์ ถือว่าเยอะมาก ๆ นะครับ และรูปแบบของเขาเนี่ยเป็นแอมเนี่ยคือ Ultra HD Class D ครับ เอาคุณภาพแบบ Class AB เนี่ยมาอยู่ในรูปแบบของ Class D เพื่อให้ได้กำลังที่แบบกินไฟไม่เยอะ แต่คุณภาพเสียงมีความไพเราะมาก ๆ ครับ ขา in ในการเชื่อมต่อนะครับ เชื่อมต่อกับวิทยุเดิมเนี่ยก็สามารถรองรับในส่วนของ High Level In นะครับแต่ถ้าเกิดใครมี DAC อยากจะเป็น Optical In ก็ได้ แต่ถ้าเกิดคุณต้องการเป็น USB Audio Input Interface เขาก็สามารถรองรับเช่นกันนะครับผม นอกจากนี้ครับ ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าจะมีรุ่นบนกว่านี้ที่เป็น P6 Ultimate ครับ ตัวนี้ถือว่าสุดมาก ๆ ครับ มีชิป CPU แบบ Twin DSP นะครับ มีชิปต่าง ๆ ที่อัพขึ้นไปเพื่อให้ได้เสียงคุณภาพแบบ Hi-Res ที่มากยิ่งขึ้นครับ อีกตัวหนึ่งน่าสนใจของ Helix นะครับ ก็คือ Power Amp ครับ ตัวนี้ความโดดเด่นคือมี Optical In นะครับ คือ DSP ของ Helix เนี่ยจะมีอุปกรณ์เสริมเป็น Optical Out นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะส่งเป็น Optical มา In ที่นี่นะ แล้วอยากจะควบคุมได้คุณต้องใช้สุดยอด DSP ในเครือของเขาที่ชื่อว่า Black DSP ครับ และคุณจะได้คุณภาพเสียงที่สุดยอดมาก ๆ ในความเป็น Hi-Res ครับผม แบรนด์ Audison นะครับผมการเชื่อมต่อที่โดดเด่นครับ ไม่เหมือนใครเลย คุณสามารถใช้สายแลนในการเชื่อมต่อระบบเสียง โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้สายสัญญาณในระบบให้เกะกะ หรือลดคุณภาพเสียงเลยครับ คอนเซปต์นี้ชื่อว่านี่ครับ Full DA HD ครับ เล่นไฟล์ Hi-Res คุณภาพแบบดิจิตอลแต่ต้นทางนะครับ ผ่าน DSP ส่งผ่านไปที่แอมป์ส่งผ่านออกที่ลำโพงแบบไม่สูญเสียเลยครับ มาดูความสามารถของตัว Bit 1 HD Virtuoso กันนะ คือตัวนี้มันรองรับ Hi-Res อยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าการเชื่อมต่อนะครับ ถ้าเป็นการเล่นผ่าน DAC ก็คือ Optical In แต่ถ้าเกิดคุณใช้กับวิทยุเดิมๆ คุณสามารถผ่านทาง RCA in หรือ High Level In ก็ได้ ชิปอุปกรณ์ตัวนี้ครับ คุณภาพเสียงสูงมาก ๆ ครับ และรองรับการเชื่อมต่อ Power Amp ถึง 13 Channel ครับ ในเซตเนี่ยจะมีตัว DRC มาให้ด้วยนะ เพื่อให้เราสามารถได้คุณภาพเสียงที่ดีในการปรับแต่งเสียง และก็ส่งมาเป็นสายแลนนะครับ ส่งมาแลนแค่นี้ครับ ไม่มี RCA ในระบบเลยนะครับ ไม่มีคำว่า loss ไม่มีการสูญเสียเลย ทีนี้ Power Amp จริงๆเขามีหลากหลายรุ่นนะมีทั้ง T4 ที่รองรับ หรือตรงนี้ครับเป็น Voce ที่เป็นแอมที่เป็นตัวแบบ 5 Channel AV 5.1K HD นะครับ คือตัวนี้จริงๆแล้วจะมีหลายหลายรุ่นนะ ถ้าเป็น HD เนี่ย คือจะมีพอร์ตให้เลย แต่ตัวนี้คือ K ธรรมดานะครับ เลยต้องมีชิ้นนี้นะครับ มาเพิ่มความสามารถในการเพิ่มพอร์ตสายแลนตรงนี้นะครับ จริงๆเขามีพวก 1 Channel 2 Channel ด้วย ทีนี้พอเราเชื่อมต่อกันนะครับแลนกับแลนชนกันปั๊บ คุณก็ไม่มีสายสัญญาณเพื่อให้เกิดการสูญเสีย สัญญาณดิจิตอล Hi-Res ก็จะวิ่งตรงเข้าสู่ Power Amp ตัวนี้แบบ 5 Channel คุณภาพเสียงดีมาก ๆ เข้าสู่ลำโพงชุดของเขาเองทั้ง Voce หรือจะเป็นในส่วนของ T10 ก็จะได้คุณภาพเสียงแบบ Hi-Res มาแบบเต็มระบบเลยครับผม ตัวนี้ครับเป็นไฮไลท์ตัวหนึ่งเลยของ Audison ในปีนี้ครับ ก็คือเป็นบลูทูธแบบ Hi-Res ที่ชื่อว่า b con เนี่ยครับผม คอนเซ็ปต์ง่ายๆครับ ก็คือเชื่อมต่อในรูปแบบ LDAC นะครับ และส่งสัญญาณเสียงเป็น Optical เข้าสู่ DSP ได้เลย ความโดดเด่นของเขาคือถ้าสมมตินะครับ คุณใช้โทรศัพท์ สนทนาเข้ากับตัววิทยุรถยนต์ แต่คุณแยกสัญญาณเสียงนะครับของโทรศัพท์นี้มาเข้าที่ b con เก๋ไหม สมมตินะครับ เรากำลังฟังเพลง Hi-Res อยู่ตุ้งแน่งน้องแน่งน้องแน่งเสร็จปุ๊บมีคนโทรเข้ามา ตัวอุปกรณ์จะสวิตช์สัญญาณเสียงกลับไปเป็นโทรศัพท์ของคุณสนทนาปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บพอวางสายปุ๊บ มันจะสวิตช์กลับมาเป็นเพลงแบบ Hi-Res ให้คุณโดยอัตโนมัติ ซึ่งอันนี้ผมถือว่าเป็นไฮไลท์ที่โดดเด่นมากๆ เพียงแต่ว่า ความโดดเด่นนี้นะครับที่เป็น LDAC จะต้องรองรับกับสมาร์ทโฟนที่เป็น Android แต่ถ้าเกิดเป็นฝั่ง iPhone น่ะอย่าลืมนะครับ Codec Bluetooth iPhone แค่ AAC ซึ่งตัวนี้รองรับ AAC ก็อาจจะไม่ได้ความเป็น Hi-Res มากนะ แต่ก็คุณจะได้คุณภาพเสียงที่ดีกว่าการเล่นบลูทูธกับวิทยุเดิมๆ รถยนต์ที่รับ codec ได้ธรรมดามากๆ แต่คุณจะได้เสียงที่มีความไพเราะมากยิ่งขึ้นผ่าน b con และในปีนี้ครับ เดี๋ยวจะมีกองทัพ Forza ครับ ที่เป็น DSP Amp ในตระกูลการอัปเกรด ที่เรียกว่าทุกซีรีส์ของเขาในปีนี้ของเขา Forza เนี่ยเป็น Hi-Res ทั้งหมดมาเมื่อไหร่ ผมรีวิวแน่นอนครับผม แบบใช้จะเป็น Musway นะครับ ความโดดเด่นที่ผมสนใจที่อยากจะมาแนะนำทุกคนก็คือตัวนี้ครับ รูปแบบของ Bluetooth ที่อยู่ใน DSP จริงๆ มีหลากหลายรุ่นมากๆนะ ก็คือแบบ built-in มั่งหรือต่อแบบ dongle แบบนี้ครับ แต่ตัวนี้ครับผมว่าเป็นตัวแรกเลยที่เป็น dongle ในรูปแบบ aptX HD คุณสามารถได้ codec Bluetooth ที่มีคุณภาพสูงมากกว่า aptX ทั่วๆ ไป หรือ AAC เข้าสู่ DSP หรือ DSP Amp ได้เลย ซึ่งตรงนี้นะครับผมจะนำตัวท็อปของทั้ง 2 กลุ่มเขาแล้วกันครับ ถ้ากลุ่ม DSP นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดครับ Tune 12 ครับ ก็คือคุณจะมี การเล่นนะครับ ขาเอาเนี่ยได้ถึง 12 Channel ทำระบบได้ใหญ่และอุปกรณ์chipset ต่างๆ ของเขาตัวนี้ถือว่าสุดยอดมาก ๆ เรื่องของคุณภาพเสียงในปีนี้ถือว่าโดดเด่น รองรับ Optical In นะครับ ก็คือที่เป็น Hi-Res เข้ามาได้คือถ้าเกิดใครเป็น DAP นะครับ หรือเป็น Alpine ก็ได้ครับ Alpine ที่เป็นตัวรุ่นแรกๆอ่ะที่เป็น Add In อ่ะ คุณก็ต่อเป็น Optical เข้ามาที่เขาเลยได้เลยเช่นกันครับ ถ้าใครต้องการเป็น DSP Amp แบบ 12 Channel ตัวท็อปของเขาก็คือตัวนี้ครับ เป็น M12 นะครับ ที่สามารถสร้างคุณภาพเสียงที่มีความไพเราะแบบเต็มระบบจบในตัวเดียวได้ ตรงนี้ก็จะมี Optical In เช่นกันนะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อกับ Alpine Add In หรือเป็น DAP ก็ได้ หรือถ้าเกิดใครชอบบลูทูธแบบ AptX HD ทั้ง 2 ตัวนี้ก็สามารถรองรับได้เช่นกันครับผม ฟังจบแล้วเป็นยังไงบ้างครับ ผมเชื่อว่าในหลาย ๆ เรื่องที่ผมเล่าในวันนี้นะครับ หลาย ๆ คนอาจจะไม่รู้จักเลยก็ได้นะครับ หรือบางคนก็รู้จักไปแล้ว ถือว่ามาอัปเดตร่วมกันนะครับ บางคนเนี่ยมีโทรเข้ามาผมรู้เลยครับว่าบางคนเล่นเครื่องเสียงในยุคสมัยหนึ่งแล้วก็ปล่อยผ่านข้ามไป พอวันนี้อยากทำเครื่องเสียงใหม่ก็ไม่ได้อัปเดตว่าโลกปัจจุบันเนี่ยถ้าเล่นคุณภาพเสียงที่ดีเป็นแบบไหนหรือบางคนนะครับไปทำเครื่องเสียงมาแล้ว แต่พอเราไม่ได้ใช้องค์ประกอบที่ครบ loop ของความเป็นคุณภาพเสียงที่ดี ผมก็ว่าชุดเครื่องเสียงนั้นๆ ก็จะเปล่งประกายความเป็นไพเราะได้ไม่ครบ 100% ของเครื่องเสียงนั้นๆนะครับ คือ Humming เราเนี่ยมีความชำนาญในเรื่องของการทำระบบเครื่องเสียงมัลติมีเดียรวมไปถึง system ที่เป็นเทคโนโลยีแบบ Hi-Res แบบนี้เรารู้รายละเอียดเชิงลึกเนี่ยแบบครบทั้ง loop สามารถสร้างได้แบบไพเราะแน่นอนครับ คือผมเชื่อนะครับว่าใครที่เล่นเครื่องเสียงติดรถยนต์เนี่ยนอกจากความบันเทิงแล้วเนี่ยจะมีอีกกลุ่มใหญ่ ๆ เลย คือต้องการเสียงที่ดีกว่าของเดิม ฉะนั้นคลิปนี้ผมจะแนะนำเลยว่าคุณต้องเล่นแบบไหนเพื่อให้คุณได้ไฟล์เสียงที่ดีก่อนนะครับ แล้วค่อยเข้าสู่อุปกรณ์ในรูปแบบที่คุณสามารถเล่นได้ ถึงแม้เราจะไม่จำเป็นต้องมีอุปกรณ์ Hi-Res แบบเต็มสูบในวันนี้นะครับ แต่ขอให้เรามีไฟล์ที่ดีและเราสามารถเล่นความถี่ที่เพียงพอในแบบ 20 เฮิรตซ์ถึง 20 กิโลเฮิรตซ์แต่ได้คุณภาพเสียงที่แบบความถี่สูงๆเนี่ยเสียงที่ออกมาก็จะมีความไพเราะมากกว่าการเล่นไฟล์แบบ lossy เล็กๆ และคุณจะหวังผลให้เครื่องเสียงของคุณนั้นมีคุณภาพเสียงที่ดีนะครับ อันนี้ก็ลองเป็นข้อมูลในการที่จะเอาไปทำเครื่องเสียงของคุณนะครับ แนะนำครับ ถ้าอยากจะได้เครื่องเสียงแบบ Hi-Res เต็มระบบนะครับ ต้องมาที่ Humming Car Studio ครับ เราอยู่ถนนศรีนครินทร์ครับ ใกล้ๆห้างซีคอนสแควร์ครับ ที่นี่ครับ เรามีความรู้ความชำนาญในเรื่องของ Hi-Res แบบเต็มระบบแน่นอน จริง ๆ แล้วผมอยากทำเรื่องเกี่ยวกับ Roon นะครับ หรือเป็น Audirvana บนรถหรือสตรีมเมอร์แต่ผมว่าวันนี้มันยังอยู่ค่อนข้างไกลและใช้ยากบนรถไปหน่อย ไว้มีโอกาสเราคงได้ทำสิ่งนี้ร่วมกันนะครับ ถ้าใครชอบนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมครับ กดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อให้คุณไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่จาก Humming Car Studio ครับผมสวัสดีครับ